สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้นะครับนำเสนอหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ชอบนิสสันนะครับ ตัวนี้ Nissan Cefiro นะครับ ปี สองพัน เครื่อง สองพัน นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยงามครับ ทูโทน จัดล้อมาให้เต็มซุ้มเลยครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวพระรามสองนะครับ ใครชอบสนใจให้รีบโทรเจรจาต่อรองนะครับ สภาพสวยเดิมบางนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานหรูๆทรงหล่อๆแบบนี้ก็จัดได้ครับ ลองชมดูได้นะครับ ถ้าสวยถูกใจให้โทรเจรจาไปทดลองขับนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ทรงนี้หรูแน่นอนนะครับ ถ้าใครเคยนั่งหรือเคยใช้จะบอกว่านิ่มนุ่มสบายมากๆเลยครับ ลองชมดูได้ เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมและสนใจจริงๆ เน้นให้โทรเจรจาอยู่ใกล้ให้ไปทดลองขับนะครับ และถ้าอยู่ไกลๆนะครับ ก็ลองโทรสอบถามวิดีโอไลน์วิดีโอคอลกันดูนะครับ ให้เขาขับส่งได้ครับ รถถึงบ้านแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลสำหรับคนนี้ก็คัดรถ ดีครับ ดูแลก่อนขายครับผม ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปก่อนเลยครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ราคาแบบนี้ได้รถทรงนี้รุ่นนี้ ลองศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน Cefiro ขับในแฟนเพจ ในแฟนคลับนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะอะไรมีครับ ลองศึกษาดูก่อนการตัดสินใจได้เลย คันนี้ไม่ทัน คันหน้าก็อาจจะทันครับ มีมาเรื่อยๆ แต่คันนี้ถือว่าสวยครับ ลองชมดูได้ Airbag เอ บี เอส นะครับ ลองชมดูเลยกระจกปรับไฟฟ้า แบบนี้นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ลองพิจารณาครับ มีกล้องมีจอมาให้พร้อมนะครับ เอาเป็นว่าสวยครับ สมบูรณ์ พร้อมใช้งาน วิ่งมาก็นั่นแหละครับ สามแสน กว่า ลองชมดูได้เลย ตัดสินใจดูนะครับ สำหรับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ให้ความกรุณาเข้ามาดูคลิปของผมด้วยดีเสมอมานะครับ มีรถสวยๆมาฝากนะครับ อันไหนที่แพงมีบ้างครับ ถูกๆก็มีเยอะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมของสมาชิกแล้วล่ะครับสำหรับผมทำหน้าที่เสาะหาหาเป้าหมายนะครับ พี่น้องต่อยอดได้เลยนะครับ ถ้าเจอรถสวยๆถูกใจนี่นะครับ สภาพแบบนี้งามๆครับ ล้อมาเต็มซุ้มเลย ลองชมดูนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆเลยครับ ต้องพิจารณาดูนะครับ นี่ งามมาก ใครหาไว้ใช้งาน ถ้าชอบแนวนี้ทรงนี้คุ้มมากๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้งานกันนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้สวยอยู่พระรามสองโทรเลย